ญาต ประชาสัมพันธ์อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขอเข้ารายการแล้วนะครับก่อนจะเริ่มก็ ผมขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรนะครับ ทั้งสามท่านวันนี้ ท่านแรกเนี่ยเป็น นักธุรกิจสำคัญทีเดียวนะครับนักธุรกิจระหว่างประเทศ ชาวไทยที่มีบทบาทในการเคลื่อนไหวทางการเมืองมาโดยตลอด หลายปีแล้วครับที่ผมเคยรู้จักท่านมา ท่านเคลื่อนไหว ทางการเมืองครั้งแรกในช่วงปลายรัฐบาลชวน คงจำได้ตอนนั้นได้มีการต่อต้านกันเรื่องกฎหมายสิบเอ็ดฉบับนะฮะที่เราเรียกกันว่ากฎหมายขายชาติตอนนั้นท่านก็ทำร่วมกับคุณณรงค์โชควัฒนาคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ความจริงที่นั่งอยู่บนนี้ก็ผมว่าเกี่ยวข้องกันหมดนะครับ แล้วก็ในเมื่อเมื่อปีสี่เก้าท่านก็ออกมาร่วม ชุมนุมขับไล่ ระบอบทักษิณอยู่นะครับร่วมกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย แล้วก็เป็นบุคคลที่ได้ขึ้นเวทีปราศัยหลายต่อหลายครั้งนะครับทั้งร่วมกับคุณประชัยแล้วก็เคยร่วมกับร้อยตำรวจเอก นิติภูมินวรัตน์ด้วยนะครับ ท่านจบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ปริญญาโทสาขากฎหมายระหว่างประเทศจาก American University นะครับ ที่วอชิงตันดีซีนะครับ ช่วยขอต้อนรับ คุณอมรินทร์คอมันนะครับ ส่วนท่านที่สองนะครับ เป็นคนสงขลานะครับเกิดที่สงขลา จบการศึกษาชั้นปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปีสองห้าหนึ่งสามนะครับแล้วก็สำเร็จการศึกษาวิชากฎหมายชั้นสูงเป็นเนติบัณฑิตจากสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตสภา เมื่อปีสองห้าหนึ่งสี่ สำเร็จการศึกษา ป้องกันราชอาณาจักรจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือที่เราเรียกว่าวปอนะครับปีสองห้าสามสอง ปัจจุบันเป็นกรรมการประจำสำนักกรรมการจัดการบริษัทธรรมนิติมหาชน เป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติ เป็นกรรมการที่ปรึกษากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในแห่งราชอาณาจักรภาคที่หนึ่ง เป็นกรรมการกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจไทยจีนของรัฐบาลไทย แล้วก็เป็นเลขาธิการสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนนะครับ ท่านเป็นนักเขียน ทั้งวารสารนิตยสารและบทความ ในปีสองห้าห้าสองก็ได้รับรางวัล ได้รับประทานรางวัลนักเขียนบทความดีเด่นแห่งปีจากกองทุนหม่อมราชวงศ์อายุมงคลโสนกุล จากหม่อมเจ้าหญิงกรนิกรนิกรนิกาจิตรพงศ์พระธิดาในสมเด็จรานุวัติวงศ์ ท่านยังเป็นอาจารย์พิเศษสอนชั้นดุษฎีนิพนธ์นะครับปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต แล้วก็เคยเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิตยงใจยุทธ เคยเป็นประธานที่ปรึกษาประธานรัฐสภา นาย วันมูฮัมหมัดนอมทานะครับเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารสูงสุดคือพลเอกวิโรจน์แสงสนิทเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกมงคลอัมพรพิสิทธิ์แล้วก็เป็นสมาชิกวุฒิสภา รุ่นปีสามสิบเก้านะครับถึงสี่สิบสามก็คือรุ่นแรกนะครับแล้วก็เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนชนะครับเคยได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย พระปฐม ปฐมาภรณ์มงกุฎไทยนะครับแล้วก็ปฐมาภรณ์ช้างเผือกนะครับขอต้อนรับ พี่ไพศาลพืชมงคลครับ และ ท่านท่านที่สามนะครับภาษาอังกฤษต้องบอกว่า last but not least นะฮะมา ก็เจ๋งท่านเป็นผู้จัดการนะครับรายการยามเฝ้าแผ่นดินแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ผู้จัดการ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับจบปริญญาตรี จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี แล้วก็จบปริญญาโทบริหารธุรกิจหรือที่เราเรียกว่า เอ็ม บี เอ นะครับสาขาการเงินการจัดการจากมหาวิทยาลัย แห่งมลรัฐนิวยอร์ก ที่อเมริกานะครับหรือที่เราเรียกว่า SUNY ใช่ไหมครับ SUNY State University of New York นะครับ หลังจากกลับมาเมืองไทยก็ได้ทำงานกับองค์กรภาคเอกชนนะครับได้เป็นผู้บริหารดูแลด้านการเงินและก็การก่อสร้างอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนก่อนจะที่ประเทศไทยจะประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ ท่านได้เข้าสู่วงการเมืองในปี สองห้าสี่หนึ่ง โดยเข้าไปช่วยงานในพรรคความหวังใหม่ ขณะนั้นท่านอายุ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยเคย ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคความหวังใหม่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายในพรรคก็เป็นรองโฆษกโฆษกพรรคนะครับในปี แล้วก็ในปี สองห้าสี่สี่ ท่านก็ไปดำรง ตำแหน่งผู้อำนวยการ องค์การฟอกหนังน่าจะเป็นผู้อำนวยการที่หนุ่มที่สุดตั้งแต่องค์การฟอกหนังเคยมีมานะครับนะฮะ ท่านได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรัฐบาลมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็คงไม่เป็นที่โปรดปรานของรัฐบาลไหนๆนะฮะ ได้เขียนคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์สยามรัฐชื่อวิสัยทัศน์เศรษฐกิจนะครับเคยจัดรายการโทรทัศน์ทาง ยู บี ซี ช่องเจ็ดร่วมกับคุณดุสิตสิริวัลนะครับชื่อรายการโต๊ะข่าวเช้านี้ ในเดือนกรกฎาคม สองห้าสี่แปด นะครับท่านก็ได้ มาร่วมงานในเครือผู้จัดการนะครับและได้ทำรายการใน เอ เอส ที วี คือยามเฝ้าแผ่นดินในช่วงค่ำนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุกท่านควรคงจะรู้จักดีแล้วก็เขียนคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการด้วย ในช่วง สองห้าสี่เก้า นะครับ ก็ได้มีมีการขับไล่ระบอบทักษิณนะครับท่านก็ได้เป็นโฆษกบนเวทีในการขับไล่อันนั้นน่าคุ้นมากถ้าใครไปนะครับทั้งที่สนามหลวงทั้งราชดำเนินแล้วก็หน้าทำเนียบนะครับก็จะเห็นหน้าหน้าของท่านตลอด แล้วก็ ในปีห้าหนึ่งท่านก็ยังเป็นโฆษกบนเวทีอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากรายการที่ เอ เอส ที วี แล้วยังมีรายการเวที เสรีนะครับที่ออกอากาศช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มที่ ที ที วี ของ เอ็ม วี หนึ่ง นะครับและเป็นวิทยากรประจำวันอังคาร ปัจจุปัจจุบัน ได้ เป็นโฆษกของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและเป็นนักวิชาการบนเวทีที่พูดประเด็นกรณีเขาพระวิหารคู่กับอาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมนะครับ ขอต้อนรับคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์ครับ ก็ก็คงเหมือนเดิมนะครับเราจะใช้เวลาประมาณสักเก้าสิบนาทีแรกนะครับโดยวิทยากรนะครับและ หลังจากนั้นก็จะเบรกพอเบรกเสร็จก็ จะ เป็นการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับจากทางด้านฟลอร์ ซึ่งเราก็จะมีเวลาใกล้เคียงกันนะครับก็คือประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบนาทีนะครับที่ที่จะแลกเปลี่ยนกันนะครับ วันนี้ สามท่านเนี่ยเมื่อกี้ ได้ตกลงกันเห็นท่านอมรินทร์คอมันบอกว่าโยนขอให้เป็นภาระของพี่ไพศาลเป็นคนเริ่มเพราะว่าท่านอมรินทร์บอกว่าของผมรถยุโรปเดี๋ยวต้องใช้เวลาสตาร์ทนิดหน่อยนะครับ อย่างนั้นผมขออนุญาตไปที่รถญี่ปุ่นก่อนแล้วกันนะครับพี่พี่ไพศาลพืชมงคลครับเชิญครับ
สวัสดีครับ <coughs> คงจะเป็นเกวียนเก่าๆซะมากกว่าครับ ท่านวิทยากรท่านผู้ดำเนินรายการพระคุณเจ้าและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องการยึดคืนปตท ถ้าปตทเล็กๆก็หมายความว่าไอ้ปตทองค์การปตทนั่นแหละบริษัทปตทมหาชน แต่มันจะยึดไปเนี่ยเพื่อ จะยึดได้เนี่ยเขาเมื่อเราต้องยึดปตทตัวใหญ่ให้ได้ก่อนปตทตัวใหญ่ไอ้ปอแรกเนี่ยคือต้องยึดประเทศชาติและประชาชนกลับมาจากพวกมหาโจรซะก่อน ต่อก็คือต้องยึดตำรวจกลับมาจากพวกมหาโจรเหมือนกัน ตัวทอก็คือต้องยึดกองทัพหรือทหารกลับคืนมาจากไอ้พวกทรราชทั้งหลายซะก่อน เพราะหัวข้อที่เราพูดกันเรื่องการยึดคืนปตทตัวเล็กในวันนี้เป้าหมายก็คือการยึดปตทตัวใหญ่ ซึ่งก็อยู่ภายใต้หัวข้อเรื่องที่ตั้งมาตั้งแต่ต้นนั่นแหละ คือสงครามนกกระสา เมื่อใดที่บรรดาเหล่ากบทุกสี ไม่ว่าสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินหรือสีปลาง มันมีความตื่นตัวรู้สึกสำนึกเห็นความจริงตามที่เป็นจริงด้วยปัญญาว่า ไอ้พวกสารพัดกบทั้งหลายเนี่ยมันก็กบด้วยกันทั้งนั้นแหละแม้มันจะสีต่างกันและมันก็เป็นคนละพวกกับไอ้นกกระสา ไม่ว่านกกระสานั้นมันจะเป็นสีแดงหรือสีเหลืองหรือว่าสีฟ้าสีเขียวอะไรมันเป็นคนละพวกกันยิ่งไอ้เหล่านกกระสามันจับมือสามัคคีกันมันยิ่งกินกบ